สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับวันนี้มาพอกับผมเพื่อนเก่าครับเชฟตะมักหามักกินครับพี่น้องครับวันนี้เชฟตะสิพามากิน หมก อีหยังครับท่านผู้ชมครับให้โอกาสทายครับให้โอกาสทายเอาฤดูกาลนี่ต้องเป็นหมกอีหยังครับ <laughs> กินได้เบิดต้นครับ <laughs> หมกหน่อไม้ครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่ผมเลยหมกไข่ครับพี่น้องครับอันนี้ผมก็สี พาพี่มาน้องมากินครับ นี่เป็นคัดกับไม้ไปครับอันนี้ไม้หนึ่งคือบ่ใส่ ไอ เขาเอิ้นอีหยังนะครับ อีหยังเนาะคิดบ่ออกผักขะแยงครับผักขะแยงอันนี้บ่ได้ใส่ผักขะแยง อันนี้สองคัดมันใส่ผักขะแยงมันว่า <laughs> อันนี้สิเป็นใส่ผักอีตูคือภาษาไทยมันเอิ้นแมงลักครับพี่น้องครับ ภาษาไทยมันอาจสิเอิ้นแมงลักครับแต่บ้านผมเอิ้นผักอีตูครับไทยศรีสะเกษครับ <laughs> อันนี้ใส่ผักขะแยงครับ ภาษาไทยก็สิเอิ้นผักขะแยง อาจจะเป็นไปได้ครับ ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องครับวันนี้อัดอยู่ในร้านที่เก่าครับส่วนผักแก้มก็เป็น บักทั่วครับแล้วก็มี อันนี้บักอันนี้ พี่น้องเอิ้นเอียงครับบ้านผมเอิ้นบักแข้งขมครับพี่น้องครับนี่ บักแข้งขมครับหน่วยสุกก็มีหน่วยดิบก็มีครับแซ่บๆอันนี้ก็ มะระครับคือบักมะระเฮานี่แหละ แล้วก็บักเขือคืนครับพี่น้องขาดบ่ได้ ก็มี นี่ครับ บ้านผมเอิ้นใบผักแพรวครับ แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นนี่ผมก็น่าสิผักแพรวกันล่ะครับพี่น้อง ไปครับก็ต้องเว้าหยังหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้เชฟตาหิวครับหิวครับกินฝีมือแม่ครับมื้อนี้แม่หมกให้กินครับมื้อนี้ครับผมครับยายมันเอามาฝากแต่ศรีสะเกษครับพวกผักข้างเคียงพวกนี้ครับ ครับไปติดตามกันเลยครับเชฟตาสิบห้ากินแซ่บๆครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชฟตาด้วยครับ สิบห้าไปหาปลาไหลแล้วก็ กินในพี่น้องเบิ้งน้ำกันเนี่ยนะครับพี่น้องครับผมขอกราบขอบพระคุณใบลวงหนานะครับพี่น้องครับผมไปกินกันเลยครับไป ไปครับพี่น้องครับ นี่ครับผมข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆให้ครับพี่น้องครับโอ้ยหิวครับพี่น้องครับแม่หมกให้กินครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเปิด ไอ้ หมกนี่ก่อนนะครับโอ้ถอดยากครับพี่น้อง หมกสองใหม่คือเป็นใส่ผักขะแยงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดผักขะแยงก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องมือน้ำกันครับ สูตรนี่แม่ผมหมกเสียไปดีครับฝีมือแม่ครับจะได้กระเสียไปก่อนพี่น้องครับบ่เสียให้พี่น้องลองไปกินฝีมือแม่มั้งครับ ซื้อตลาดก็บ่คือฝีมือแม่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมเสียเบิ่งครับหน้าตาครับ นี่ครับผมหน้าตาหมกของแม่ครับใส่ บักพริกหน่วยมีลูกโดดข้างในน้ำครับ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเทลงเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเทไปก่อน ให้พี่น้องกินน้ำกันครับนี่หมกแรกครับอันนี้ใส่ยะนะไอ้ผักกระแยงครับ อันนี้นะครับแกะสดๆเลยครับนี่ถอดไม้ออก จะเป็นตัวนี้สิเป็นไอ้ผักอีตูครับคือใบแมงลักบานเท่าครับพี่น้องครับผม แกงหน่อไม้ฝีมือแม่ครับแซ่บอยู่แล้วครับผมนี่ครับหน้าตาครับผมหน้าตาครับ สีสันหน้าสดใสครับน่าอร่อยครับ แต่มันก็อร่อยจริงๆครับพี่น้อง <laughs> เมียแกงจริงครับ มาครับมาเตรียมครับบักเขือครับผม นี่ครับผมกองเข่า กินน้ำกันครับ มื้อนี้แม่มาหมกให้กินครับมื้อนี้ครับ <laughs> น่าจะแซ่บแซ่บอยู่แล้วครับฝีมือแม่ผมครับเดี๋ยวกินเลยครับพี่น้องครับ คำคำแรกครับเพื่อพี่น้องครับ อือหือ โอ้โห พี่น้องครับอันนี้ผมไม่ได้บอกเลยนะครับ อู้ลองมกแซ่บดีครับพี่น้อง โอ้ย มกหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บดีพี่น้อง อือหือ อืม นี่ครับอันนี้ หมกใส่ผักอีตูครับ ลองครับโอ้ อือ อืม โอ้ ได้แบบว่าเขาเนื้อเขาเน้นเลยครับเขาเนื้อเขาหนัง <laughs> ไม่บอกผิด <laughs> กินครับพี่น้องครับลุยครับ แซ่บๆน้ำเชฟตาครับ เราหมกใส่หมูสามสันไหม ครับผักแพรวครับ ขาปลาไดผักแพรวครับนี่ครับ หอมเข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับคุยมายังไง อืม ต่อด้วย ผักแข้งขมพี่น้อง กินมาแข้งขมมันสิออกแบบว่าคืนๆจังหน่อยนะครับ ขมแสบครับ บางเทื่อผมเคยแบบว่า มาซื้อกินแบบในตลาดครับ เขาเขาหมกใส่ ใส่แป้งครับ